ถ้าเราไม่มีเงินถุงเงินถังอ่ะอย่าทำแบบนั้นเด็ดขาด ขายอะไรเราได้กำไรชัวร์ๆ5วิธีเริ่มต้นทำทุกธุรกิจแบบไม่มโน ช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับผมจะได้ยินคำถามหนึ่งค่อนข้างบ่อยจะขายยังไงให้ได้ตอนนี้ของมากองหมดแล้วครับเหลือแค่ขายอย่างเดียวครับแล้วก็ที่หนักสุดคือตอนนี้มีของกองเต็มบ้านเลยครับจะทำยังไงดีแล้วก็น้ำตาก็ค่อยๆซึมหลังพูดจบนี่เป็นคำถามที่ผมได้ยินบ่อยจากคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆนะครับตั้งแต่ผมยังไม่ได้ทำเพจนี้เลย เรื่องราวนะครับเนื้อหาในวันนี้มันเคยเปลี่ยนชีวิตคนที่ตั้งคำถามนี้มาแล้วหลายคนและแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำธุรกิจมาก่อนแต่มีหลายคนที่ได้ฟังเรื่องนี้แล้วท้ายสุดนะครับจากที่ไม่มีอะไรเลยเขาเอาหลักการจากในนี้ไปใช้จนสามารถมีธุรกิจนะครับจับ1ล้านแรกได้แล้วบางคนก็หลายล้านแล้วย้อนกลับไปราว 10-11 ปีก่อนนะครับสมัยนั้นผมยังไม่ได้มีความรู้เรื่องการตลาดมากนะผมเจอเพื่อนหลายคนนะครับผลิตสินค้าออกมาแล้วก็กองเป็น3/4เท่าของตัวบ้านนะครับเรียกว่ามันมีของเยอะกว่าตัวพื้นที่ใช้สอยอีกแล้วเขาก็เครียดนะครับว่าจะเอายังไงต่อดีเพราะสิ่งที่เขาผลิตมานะครับหรือไปรับต่อจากใครมาอีกทีจากตอนแรกนะครับที่เขาคิดไปเองว่ามันขายได้แต่เรื่องจริงมันไม่เป็นแบบที่เขาคิดไว้ตอนนั้นครับผมเพิ่งเริ่มการขายใหม่ๆตัวผมกับคำว่าธุรกิจอ่ะมันก็เลยดูค่อนข้างไกลตัวและธุรกิจสำหรับหลายคนอ่ะมันก็แอบดูเหมือนการพนันเล็กๆใครคิดอะไรออกมาไปซื้ออะไรมาหรือผลิตออกมาแล้วขายได้อันนั้นคือโชคดีเฮงส่วนใครขายไม่ได้คือซวยโชคไม่ดีแต่สำหรับผมในวันนั้นผมเชื่อว่ามันน่าจะมีอะไรที่ทำให้เกิดความแตกต่างที่มันมากกว่าความว่าโชคดีโชคร้ายผมศึกษาเรื่องการตลาดนะครับอ่านหนังสือเรื่องของ business แล้วก็เริ่มเรียนรู้จากผู้ประกอบการนะครับที่เขาประสบความสำเร็จแล้วมันก็ทำให้ผมเริ่มเห็นอะไรบางอย่างและไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งของชีวิตที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมแชร์เรื่องนี้ไปแล้วมันไปเปลี่ยนชีวิตใครหลายคนได้ย้อนไป 9-10 ปีก่อนนะครับตอนนั้นมีเพื่อนของผมคนหนึ่งมันอยากจะระดมทุนนะครับเปิดร้านข้าวใกล้มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ใกล้จุดที่คนทำงานอยู่เยอะๆมันก็บอกในกลุ่มว่าเฮ้ยมึงมีใครอยากจะลงขันกับกูไหมตอนนั้นต้องบอกตรงๆว่านะครับเพื่อนแต่ละคนเนี่ยนะครับรวมถึงผมเนี่ยมันก็เพิ่งเรียนจบกันมาได้ไม่นานนะครับยังแบบเพิ่งทำงานใหม่ๆนะครับแต่ละคนก็เพิ่งได้เงินเดือนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยพอกินพอใช้กันเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเอาด้วยนะครับแล้วมันก็เลยนึกถึงผมแล้วมันก็เลยถามเฮ้ยเอเอาด้วยไหมตอนนั้นผมก็ชั่งใจนะครับก็เลยบอกมันกลับไปว่าเฮ้ยมึงไปทำตัวเลขให้มันแบบละเอียดละเอียดมาให้กูดูก่อนแล้วค่อยมาคุยกันแล้ววันหนึ่งนะครับมันก็กลับมาหาผมบอกว่าทำเรียบร้อยละผมถามว่าใช้เงินเท่าไหร่มันก็ตอบกลับมาว่าประมาณ 650,000 หน่อยๆผมก็ตกใจมากนะครับตอนนั้นยังไม่มีเงินเก็บขนาด 650,000 เลยแล้วก็เลยบอกมันว่าเฮ้ยมึงจะบ้าเหรอมึงจะเอาไปทำอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็แจกแจงมามันก็หยิบกระดาษใบหนึ่งมานะครับแล้วก็แจกแจงมาว่ามีค่าเช่าร้านล่วงหน้า3เดือนนะครับอันนี้ 90,000 ค่าบิ้วครัว 150,000 ค่าตกแต่งร้านประมาณ 150,000 ถึง 200,000 ค่าโต๊ะค่าเฟอร์นิเจอร์ค่าแอร์ค่าเก้าอี้เนี่ยมันประมาณ 150,000 พวกค่าพวกเครื่องครัวนะครับหม้อจานชามกระทะช้อนส้อมเตาเนี่ยประมาณ 30,000 ค่าเช่าเดือนละ 30,000 ค่าเด็กร้าน3คนนะครับ 45,000 ผมเลยบอกเขากลับไปว่าแล้วมึงคิดว่ามึงจะทำรายได้ได้เดือนเท่าไหร่แล้วเมื่อไหร่มึงจะคืนทุนแล้วทำไมมึงต้องมาเลือกร้านไอ้ค่าเช่าสูงขนาดเนี้ยแล้วทำไมไม่ไปเช่าไม่ไปดูไอ้ร้านที่มันเคยเป็นร้านเก่ามาก่อนอะที่มันไม่ต้องมานั่งบิ้วครัวไม่ต้องมานั่งทำอะไรหนักขนาดนี้ผมเลยบอกว่าเฮ้ยมึงไปทำการบ้านมาใหม่มึงไปคำนวณตัวเลขมาใหม่ผมว่ามึงใช้ทุนสูงเกินไปละผ่านไป1สัปดาห์นะครับเขาก็มาอีกรอบนะครับแล้วก็พร้อมกับกระดาษ1ใบครับผมก็ดูอ่ะพวกค่าเครื่องครัวหม้อกระทะเตาจานชามช้อนส้อมใหม่ 30,000 ค่าเช่าเดือนละ 25,000 จ้างเด็กร้าน3คน 45,000 รวมๆประมาณ 250,000มันก็บอกว่าเหลือประมาณ 250,000 ผมก็เลยถามเขากลับไปว่าแล้วมึงต้องจ้างเด็ก3คนแต่แรกเลยเหรอวะแล้วมันก็ตอบกลับมาว่าก็เผื่อยุ่งไงผมก็เลยถามกลับไปว่าแล้วถ้ามันไม่ยุ่งล่ะมันก็ตอบกลับว่าเฮ้ยมันก็ต้องลงทุนป่ะวะของแบบเนี้ยแล้วผมก็เลยถามว่าถ้าเกิดมันยังไม่ดีไปช่วงนึงอะมันยังไม่ work อะแล้วมึงจะต้องเอาเขาออกเหรอเพื่อนของผมนะครับมันก็นั่งนึกสักครู่นะครับแล้วมันก็บอกกับผมว่าเฮ้ยมันก็ต้องคิดบวกป่ะวะผมก็เลยตอบกลับไปเลยว่าใช่มึงต้องคิดบวกแต่ถ้าเราทำธุรกิจมันก็ต้องคิดถึงไอ้ worst case ที่สุดที่เราจะเจอได้เช่นกันเผื่อมันเกิดอะไรขึ้นมาจะได้วางแผนถูกถูกไหมจะได้ไม่ต้อง panic ถูกไหมเราจะเตรียมตัวไว้ก่อนล่วงหน้าผมก็เลยถามเพื่อนไปแล้วมึงวางแผนยังไงที่จะทำให้คนมากินร้านมึงมันก็ทำแบบหน้าแบบเฮ้ยนึกไปนึกมานึกไปนึกมาผมก็บอกมึงไม่ได้คิดมาก่อนล่วงหน้าใช่ไหมแล้วเขาก็ยังทำหน้าแบบคิดไปคิดมาคิดไปคิดมาแล้วเขาก็บอกผมว่าก็คงจะทำใบปลิวไปแจกหลังมอแล้วก็ไปแจกแถวไอ้หน้าตึกที่ทำงานนั่นแหละแล้วผมก็เลยถามกันว่ามึงคิดว่าเขาจะเดินไปกินไกลๆร้านมึงจริงๆใช่ไหมเพื่อนมันก็เลยสวนกันมาเลยว่าเฮ้ยก็ตอนแรกกูบอกว่าจะไปเช่าร้านนั้นไงแต่มึงก็บอกว่าแพงไปผมก็เลยถามกลับไปเลยว่าแล้วถ้าเป็นร้านแรกล่ะมึงจะทำยังไงให้เขามากินมันก็ตอบกลับมาว่าก็เดี๋ยวกูก็ไปแจกใบปลิวที่หลังมอแล้วก็ไปแจกหน้าตึกที่ทำงานเหมือนเดิมมาแหละแล้วผมก็เลยถามต่อว่าแล้วถ้าเกิดเขาไม่เดินมากินล่ะมึงจะทำไงเขาก็ตอบกลับมาเลยว่าก็ทำ delivery ไงบางทีคนก็ร้อนเขาก็ไม่อยากเดินออกมากูก็ทำการบ้านมาบ้างแหละนะครับเพื่อนมันก็ตอบแบบนี้มาตอนนั้นผมเริ่มเห็นอะไรแปลกๆอย่างหนึ่งละก็เลยถามมันกลับไปว่าสรุปมึงจะตั้งใจทำร้านที่เป็น delivery หรือว่าตั้งใจให้คนมากินที่ร้านเขาก็ตอบกลับว่าก็ทั้งสองอย่างแหละอะไรมาก็เอาหมดผมถามที่คิดทั้งหมดเนี่ยชัวร์นะหรือคิดไปเองผมเลยบอกว่างั้นเอาแบบนี้เย็นเนี้ยมึงไปทำใบปลิวมาเลยทำเมนูออกมาทั้งหมดใส่ราคาแล้วเขียนว่าส่งหนึ่งที่แปะเบอร์มึงแล้วเอาไปแจกพรุ่งนี้เลยเพื่อนบอกเฮ้ยมึงจะบ้าเหรอกูยังไม่ได้ไปเช่าร้านเลยถ้าเกิดเขาสั่งขึ้นมาจะทำยังไงผมก็เลยบอกไปว่ามึงก็บอกไปดิว่าวันนี้ร้านมึงหยุดมึงเปิดพรุ่งนี้ก็ให้เขาโทรมาอีกทีนึงพรุ่งนี้นะครับหรือไม่มึงก็เก็บเบอร์ไว้แล้วมึงก็โทรไปหาเขาพรุ่งนี้เช้าว่าจะสั่งอะไรไหมมึงมี contact แล้วนี่เพื่อนตอบมาว่าเฮ้ยแล้วกูจะไปรับได้ยังไงกูยังไม่มีร้านเลยผมเลยถามกันว่าไม่มีร้านแล้วมึงจะผัดข้าวไม่ได้หรือไงเพื่อนก็เลยสวนกลับมาว่าอ้าวก็กูไม่มีร้านไงกูจะให้กูผัดข้าวได้ยังไงผมก็เลยบอกว่าแล้วบ้านมึงไม่มีเตาเหรอมันก็ทำหน้านึกแล้วบอกเออมีผมเลยบอกว่าถ้าพรุ่งนี้มึงไปแจกใบปลิวแล้วอะถ้าโทรศัพท์มึงเข้ารัวๆมึงก็ไปซื้อหมูซื้อเนื้อซื้อผักซื้อกล่องแล้วเตรียมพร้อมขายวันมะรืนเลยแต่ถ้ามันเงียบมึงก็ไม่ต้องทำแล้วเพื่อนผมก็ถามกลับมาเลยเฮ้ยแล้วเขาถ้าเกิดเขาถามว่าร้านเราอยู่ไหนแล้วเราจะทำยังไงล่ะผมก็เลยถามกลับกับเขาเลยว่า ก็ถ้าเกิดเขาโทรมาเพื่อจะให้มึงไปส่งถูกไหมแล้วเขาจะมาสนทำไมว่าร้านมึงอยู่ที่ไหนวะเขาจะสนอย่างนั้นจริงๆเหรอผมเลยถามว่าเฮ้ยตกลงจะทำไม่ทำเนี่ยถ้าไม่ทำมึงก็ไปหาคนอื่นลงทุนแล้วกันผมก็เลยพูดกับเขาแบบนั้นนะครับอีก2วันถัดมานะครับมันก็ทำจริงมันไปทำเมนูมาใส่กระดาษนะครับแล้วก็ไปปริ้นมาเป็นพันใบเลยนะครับแล้วมันก็เอามาให้ผมดูนะครับแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยมึงเอาไปไล่แจกเลยแล้วมันก็บอกว่าเฮ้ยกูยังไม่ได้จ้างลูกจ้างเลยแล้วกูจะให้ใครไปแจกผมก็บอกว่ามึงอะแจกเองแต่ถ้ามึงกลัวว่ามันเยอะไม่ไหวมึงก็จ้างพี่วินมอเตอร์ไซค์ไปลองแจกดูก่อนแถวบ้านมึงอะแค่จะแจกใบปลิวเองมึงจะต้องมีลูกน้องประจำเลยเหรอผมก็เลยถามมันนะครับแล้วผมก็บอกต่อว่าไอ้ตึกอพาร์ตเมนต์ไหนที่มึงคิดว่าเฮ้ยน่าจะเป็นลูกค้ามึงได้มึงก็เอาไปฝากมึงก็เอาใบปลิวเนี่ยไปฝากรปภไปฝากแม่บ้านแล้วเพื่อนผมมันก็สวนกลับมาเลยว่าเฮ้ยแล้วถ้าเขาไม่ให้ติดอ่ะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยให้ติดหรอกนะผมก็เลยตอบกลับไปว่ามึงก็หัดคิดบวกสิวะ <laughs> ที่เรื่องแบบนี้ทำไมมึงไม่คิดบวกผมก็บอกกับเขาไปนะครับว่าผมก็แกล้งเขานั่นแหละผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงก็คิด win-win สิอยากให้คนเขาช่วยอ่ะแล้วมึงพอที่จะช่วยอะไรเขาได้บ้างไหมล่ะเนี่ยมึงขายข้าวอยู่อ่ะมึงมีข้าวอ่ะมึงก็เลี้ยงข้าวรปภหรือแม่บ้านสิมึงก็ไปให้เขาถูกไหมให้เขากินฟรีบ้างก็ช่วยเหลือกันแล้วถ้ามีใครในตึกในถามถึงร้านข้าวกับรปภกับแม่บ้านก็ฝากรปภฝากพี่รปภฝากพี่แม่บ้านช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับมึงก็พูดแค่นี้มึงจะไปขออะไรจากใครอยากจะให้ใครช่วยมึงก็หาทางช่วยเขาก่อนสิก็รู้จักให้ก่อนผมบอกพรุ่งนี้มึงไปเลยก่อนที่จะไปแจกใบปลิวเนี่ยมึงไปตามตึกผัดข้าวไปฝากแม่บ้านไปฝากรปภทำดูแล้วมึงก็จ้างคนไปแจกใบปลิวเลยนะครับไปแต่เช้านะไปแต่เช้าไปก่อนที่คนเขาเข้างานเขาจะได้ถือใบปลิวของมึงเข้าไปในที่ทำงานเขาด้วยประมาณ 11 โมงวันนั้นผมทำงานอยู่นะครับตอนนั้นผมยังขายรถอยู่เพื่อนผมโทรมาคำแรกด่าเลยบอกเฮ้ยแม่งโทรศัพท์แม่งดัง40เกือบ50สายแล้วเนี่ยกูไม่รู้จะตอบอะไรเขาแล้วเนี่ยผมก็เลยหัวเราะกับอาการโลกของมันนะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยยินดีด้วยเว้ยธุรกิจมึงสตาร์ทละบอกการตลาดหลักพันของมึงสำเร็จแล้วเว้ยที่เหลือก็อยู่ที่คุณภาพอาหารของมึงแล้วก็รสชาติอาหารของมึงว่าคนกินแล้วจะถูกใจแล้วอยากมากินมึงต่อไหมตอนนั้นผมติดลูกค้าอยู่ไงผมบอกแค่นี้แหละกูไปทำงานต่อละมันก็เลยบอกเฮ้ยแล้วจะให้กูทำไงต่อให้กูตอบว่าไงเนี่ยคนมันไม่เคยไงถูกไหมคนมันไม่เคยแบบค้าขายเลยมันก็จะมีอาการแบบนี้แล้วมันก็โวยวายบอกเฮ้ยร้านแม่งก็ยังไม่มีเด็กแม่งก็ยังไม่มีผมก็เลยบอกมันว่าเฮ้ยใจเย็นๆไอ้คนที่เขาโทรมาสั่งมึงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาสนใจที่จะถามว่าร้านมึงอยู่ตรงไหนหรือว่าเขาสั่งเลยแล้วเพื่อนมันก็ตั้งสติแป๊บนึงมันก็บอกว่าเออว่ะส่วนใหญ่มันก็จะโทรถามว่าร้านเปิดไหมแล้วก็จะสั่งเลยไม่ค่อยมีใครถามว่าร้านอยู่ตรงไหนผมก็บอกเห็นไหมมึงก็แค่ตอบเขาไปดิบอกว่าเฮ้ยวันนี้ร้านปิดอยู่เดี๋ยวเปิดพรุ่งนี้แล้วมึงก็รู้แล้วเฮ้ยว่ามันมีคนสนใจเว้ยมึงก็วันนี้มึงก็ไปจัดการเลยไปเตรียมของที่บ้านแล้วคนส่งอะไรมึงก็ไม่ต้องคิดมากก็พี่วินแก๊งที่มึงจ้างเขาไปแจกใบปลิวนั่นแหละช่วงแรกก็ให้เขาไปส่งของแทนมึงไปก่อนมันก็บอกโหเที่ยวละ10 บาทแพงกันตายแล้วผมก็เลยตอบว่าเฮ้ยจริงๆมันก็ถูกกว่าค่าเช่าร้านของมึงนะแล้วหลังจากนั้นมันก็ไปซื้อของนะฮะแล้วอีกวันมันก็เตรียมพร้อมรับออเดอร์ละนะครับก็วันแรกก็ได้ผลมากนะครับมาเป็น100ออเดอร์นะครับมาเกือบ200กล่องอะวันแรกนะครับก็มันเป็นผลจากการที่มันไปทำการตลาดแจกใบปลิวนั่นแหละแล้ววันนั้นมันก็เหนื่อยใช่ไหมพอประมาณบ่าย 3กว่ามันก็ปิดร้านละนะครับก็คือของก็หมดแล้วมันก็เหนื่อยไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนมันก็บอกว่าเฮ้ยแนวโน้มน่าจะดีก็เลยชวนผมแบบว่าเฮ้ยหุ้นกันไหมอะไรเงี้ยมันบอกว่ามันจะซื้อตู้เย็นอันนึงแบบประมาณแบบหลายหมื่นอ่ะเกือบแสนอยู่แล้วมันก็บอกว่าเฮ้ยมันจะได้แบบเก็บของพอแล้วก็แบบจะได้แบบสต็อกสินค้าไว้หลายๆวันได้ผมก็เลยบอกกับว่ามึงจะสต็อกไปทำไมวะมึงจะเอาเงินซื้อของเยอะๆไปทำไมมันเป็นของสดแล้วผมก็บอกเฮ้ยแล้วมึงจะไปทุ่มซื้อตู้เย็นอะไรแบบแพงๆอย่างนั้นแต่แรกทำไมวะทำไมมึงไม่ใช้แบบตู้น้ำแข็งไปก่อนวะ มึงก็ใช้ของวันต่อวันไปสิค่าจะซื้อสต็อกของอะไรวันต่อวันเนี่ยกูช่วยได้เลยนะช่วงแรกไม่ต้องคิดเรื่องหุ้นเรื่องอะไรเลยบอกกูช่วยได้แต่กูอยากให้มึงคิดดีๆก่อนนะครับผมก็พูดกับเพื่อนแบบนี้บ้านมึงอะห่างจากตลาดไม่ถึง2กิโลบอกถ้ามึงไม่มีเวลาจะไปซื้อเองอะมึงก็เอาเบอร์แม่ค้าไว้ดิแล้วมึงก็โทรไปแล้วก็ให้พี่วินของมึงไปรับเนี่ยเงินก้อนเนี้ยก้อนเดียววันนึงมึงหมุนได้ตั้งหลายรอบมึงก็รับเงินสดจากลูกค้ามามึงคิดดูดีๆมึงไม่ต้องไปกู้ยืมเงินใครด้วยซ้ำแค่มึง manage เงินในช่วงแรกๆนิดหน่อยอะเห็นภาพไหมแล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าแต่ถ้าทำแบบนั้นอะมันก็ต้องซื้อของทีละน้อยๆดิแล้วราคามันก็ต้องแพงกว่าใช่ไหมซื้อทีละน้อยแล้วก็ต้องเสียค่าวินไปตั้งหลายครั้งผมก็เลยบอกไปว่ายังไงมันก็ถูกกว่าตู้เย็นของมึงเยอะนะแล้วอีกมุมหนึ่งอ่ะมึงก็ได้วัดได้ด้วยตัวเองว่าลูกค้าเขาซื้อจริงๆไหมแล้วถ้าซื้อเนี่ยเขากลับมาซื้อซ้ำหรือเปล่าเขาชอบรสชาติมึงจริงๆไหมแล้วดูแล้วไปต่อได้ไหมแล้วก็รวมถึงตัวมึงเองด้วยสมมุติว่ามึงขายดีคนชอบมึงแต่เมื่อมึงทำไปสักพักหนึ่งแล้วอ่ะมึงยังคิดจะทำสิ่งนี้อยู่จริงๆใช่ไหมถ้าวันนั้นรู้ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วมันใช่เฮ้ยกูชอบอาชีพนี้จริงๆมึงก็ค่อยลงทุนแต่ถ้าไม่ใช่วันนั้นมึงก็จะได้ไม่ต้องไปเร่ขายตู้เย็นมึงก็ไปแต่ตัวได้เลยสุดท้ายนะครับเพื่อนคนนี้ของผมก็ได้เริ่มต้นทำธุรกิจนะครับโดยที่ไม่ต้องกู้ยืมเงินใครสักบาทจนเวลาช่วงนั้นนะครับ 11 โมงถึงบ่าย 2 พี่วินแถวบ้านมันทั้งหมดนะครับไม่เหลือเลยนะครับมาช่วยวิ่งส่งของให้มันและคนก็ชอบฝีมือเขาจริงๆจนหลังๆนะครับหลายร้อยออเดอร์หลายร้อยกล่องต่อวันก่อนหน้านั้นผมก็บอกเขาไว้ว่าอย่าเพิ่งหยุดทำการตลาดอย่าเพิ่งหยุดแจกใบปลิวจนกว่าคนจะได้ทดลองเยอะพอจนคนเขาติดรสมือมึงมากพอเพราะเราไม่แน่ใจว่าไอ้ยอดตอนแรกเราต้องเข้าใจว่าบางทีคนก็แค่อยากลองของแปลกๆใหม่ๆแค่นั้นเองแต่มันอาจจะไม่ได้หมายความว่าเขาชอบรสชาติของเราจริงๆก็ได้เพราะฉะนั้นทำไปสักพักก่อนทำการตลาดไปสักพักแจกใบปลิวไปสักพักก่อนจนเริ่มมีลูกค้าประจำก่อนตอนนั้นเขาก็ทำสม่ำเสมอนะครับทั้งทำการตลาดนะครับออกไปแจกใบปลิวด้วยในละแวกเดิมนะครับที่เดิมๆด้วยแล้วก็แจกในที่ใหม่ที่กว้างขึ้นไปจนตอนหลังนะครับรายได้ของเขาเป็นหลักแบบหมื่นกว่าต่อวันละจนช่วงพอเขาทำไปสักระยะหนึ่งนะครับก็เป็นช่วงพีคๆของเขานะครับรายได้แบบ 2-3 หมื่นกว่าต่อวันอันนี้คือยอดเน็ตนะยังไม่ได้หักพวกต้นทุนนะครับเป็นยอดที่รับมาจนในที่สุดบ้านมันก็มีแต่เตากับกระทะเต็มบ้านเลยมีเพื่อนๆนะครับในละแวกบ้านที่เขาตกงานอยู่นะครับมาช่วยทำรายวันกับมันนะครับทั้งช่วยผัดช่วยส่งเนี่ยเขาก็สามารถมีธุรกิจนะครับโดยที่ไม่ต้องไปกู้เงินใครสักบาทไม่ต้องหุ้นกับใครนะครับแล้วเขาอยากจะตัดสินใจทำอะไรก็สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง 100% ผมถามเขานะครับหลังจากที่เขาทำไป 2-3 เดือนว่ายังอยากได้หุ้นส่วนไปลงอีกไหมนะครับเขาก็ส่ายหน้ากลับมานะครับพร้อมหัวเราะแล้วผมก็เลยถามเขาว่าอยากจะไปเช่าร้านอยากจะไปตกแต่งแบบครึ่งร้านแบบนั้นอีกหรือเปล่าเขาก็ส่ายหน้าใหญ่เลยนะครับแล้วก็หัวเราะออกมาลั่นเลยผมเลยถามว่า get เราใช่ไหมตอนเนี้ยนะครับแล้วเขาก็พยักหน้านะครับแล้วก็บอกว่าสุดๆว่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขาอะเคยคิดว่าธุรกิจมันต้องเป็นแบบนี้ลงทุนก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปทำการตลาดอีกทีว่าจะขายได้หรือไม่ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องลงทุนจริงๆอะก็คือการตลาดเราต้อง test หาให้ได้ก่อนว่าไอเดียที่เราคิดเนี่ยมันได้ผลหรือมันไม่ได้ผลก่อนที่เราจะลงเงินก้อนใหญ่นะครับเปิดร้านหรือลงทุนผลิตอะไรถ้ากรณีตอนนั้นนะครับที่แจกใบปลิวแล้วมันไม่ work เราก็ต้องกลับมานั่งคิดละว่าการตลาดเราไม่ดีพอหรือเปล่าจะต้องปรับยังไงจะต้องเฮ้ยปรับเปลี่ยนไปแจกหรือทำให้น่าสนใจได้ขึ้นมากขึ้นได้ยังไงหรือมันอาจจะเป็นที่ของที่เราจะขายเนี่ยมันไม่โดนเขาหรือเปล่าอันเนี้ยเราก็ต้องกลับมาทำการบ้านก่อนถ้ามีไอเดียอะไรอย่าเพิ่งทุ่มทำของอย่าเพิ่งรีบเปิดอย่าเพิ่งรีบร้อนแต่ให้ลอง test ตลาดก่อนว่ามัน work ไหมถ้าอย่างกรณีตอนนั้นที่เราลองกันถ้ามันไม่ work ไม่มีลูกค้าโทรมาเลยเราก็แค่เสียค่ากระดาษเราก็แค่เสียค่าตลาดนะครับแล้วก็เสียค่าจ้างพี่วิน 1,000 กว่าบาทเท่านั้นในการทำการตลาด test ตลาดก็ไม่ต้องไปเสียเป็นแสนหรือเกือบครึ่งล้านเอาชีวิตไปฝากไปขังไว้กับสัญญา1ปีโดยที่แบบเราไม่ชัวร์แล้วเพื่อนผมคนนี้เขาก็พูดต่อว่าแล้วกูก็ได้รู้อย่างนึงว่าธุรกิจจริงๆเนี่ยมันก็คือการตอบโจทย์ลูกค้าเราต้องศึกษาจนรู้ก่อนว่าลูกค้าจริงๆแล้วอ่ะเขาอยากได้อะไรต้องการอะไรซึ่งบางครั้งเราก็เดาเองไม่ได้แล้วจะไปนั่งสัมภาษณ์ไปเดินสอบถามก็คงไม่ได้รับคำตอบที่แท้จริงมากนักอย่างตอนนั้นนะกูคิดไปเองว่าไอ้คำว่ากูเนี่ยหมายถึงเพื่อนผมกำลังพูดกับผมนะก็ปกติแบบเราพูดกันแบบนี้คลิปนี้มีคำพูดกูมึงเยอะมากก็หวังว่าพี่น้องที่ฟังอยู่ก็คงจะไม่ว่าอะไรนะครับผมขี้เกียจมาพูดแบบฉันเธอเรานายคือพูดแล้วมันขนลุกไงมันไม่ใช่ภาษาที่เราคุยกันจริงๆก็เอาเป็นว่านะครับเป็นภาษาเคลื่อนที่เราคุยกันนะครับผมก็ขอถ่ายทอดแบบ original แบบนี้นะครับก็หวังว่าพี่น้องคงจะไม่ได้ว่าอะไรนะฮะตอนนั้นเพื่อนผมเขาก็พูดต่อว่าอย่างตอนนั้นนะกูคิดไปเองว่าลูกค้าอยากจะมานั่งในห้องแอร์เย็นๆร้านสวยๆซึ่งจริงๆแม่งไม่ใช่เลยลูกค้าจำนวนมากเนี่ยไอ้ตรงทำเลนั้นน่ะที่เขาต้องเดินออกมาหากินกันนะมันเป็นเพราะว่ามันไม่มีใครทำ delivery ไปส่งเขาต่างหากจริงๆคือเขาก็ไม่ได้อยากเดินออกมากินเขาก็อยากจะมีร้านไปส่งแล้วพอวันนั้นมึงก็ให้กู test ตลาดทำใบปลิวถูกไหมแล้วกูก็ทำมาถึงวันนี้เนี่ยจนกูได้รับคำตอบที่แท้จริงแต่ถ้าจะลงทุนเลยโดยที่ไม่ต้อง test ตลาดมันก็ได้นะแต่ก็ต้องวัดดวงเอานะครับแต่กูไม่เอาแล้วล่ะนะครับแล้วเขาก็หัวเราะ เขาก็รู้เขาก็นึกถึงภาพตัวเอง3เดือนก่อนนะครับแล้วก็หัวเราะลั่นออกมาเลยผมก็บอกว่าใช่ถ้าเราไม่มีเงินถุงเงินถังอ่ะ อย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดพวกธุรกิจใหญ่ๆที่เราเห็นว่าเขาทำธุรกิจทำสินค้าอะไรออกมาแล้วแบบขายดีขายได้จริงๆอ่ะมันเป็นเพราะว่าเขาลงทุน test ตลาดเล็กๆแบบนี้ก่อนที่เขาจะลงทุนผลิตล็อตใหญ่ทั้งนั้นเพียงแต่ว่าเราไม่เคยเห็นตอนที่เขาไป test ตลาดกันไงเราไปเห็นอีกทีตอนที่เขาแบบผลิตออกมาแล้วไงแล้วขายดีเพราะฉะนั้นไอ้การที่เราไม่เห็นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ทำจริงๆเขาทำกันแต่เราไม่เห็นพอเราคิดไปเองว่าการทำธุรกิจคือการใส่เงินก้อนใหญ่เข้าไปได้สินค้าออกมาแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาทางขายมันก็เลยทำให้ใครสักคนหรือหลายคนที่คิดจะทำธุรกิจขึ้นมาก็คิดว่าต้องไปผลิตก่อนหรือต้องคิดว่าเดี๋ยวต้องไปเอาของมาก่อนหรือไปได้ยินใครเขาพูดมาว่าอันโน้นขายดีอันนี้ขายดีหรือคิดในใจไปว่ามันน่าจะขายดีแต่ไม่เคยได้ test ตลาดซึ่งมึงเข้าใจแล้วใช่ไหมตอนนี้ว่ามันคือการเสี่ยงโดยนะครับแล้วเขาก็พยักหน้านะครับไม่รอให้ผมพูดจบประโยคนะครับจนผมก็รู้ว่าไม่จำเป็นต้องพูดจบประโยคแล้วก็ได้จนตอนหลังเพื่อนของผมคนนี้เขาก็ไม่ได้ไปขายข้าวต่อแล้วนะครับแล้วหลังจากทำไปได้2ปีแม้ว่าเขาจะมีกำไรแบบงามชนิดที่เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีเก็บเงินเก็บเป็นล้านๆได้แต่เป็นเพราะว่าไอ้เรื่องราวจากตรงนี้มันเลยทำให้เขามีไอ้ skill การตลาดตรงนี้แล้วก็ได้ย้ายตัวเองนะครับไปทำอีกหลายธุรกิจนะครับจนเติบโตแล้วเมื่อไหร่ที่เขากำลังคิดว่าเฮ้ยไอ้สินค้าอันนี้หรือบริการอันนี้มันน่าจะ work เขาเลือกที่จะไม่ทำแบบเดิมนะครับคือไปขอทุนชาวบ้านหรือว่าไปหิ้วมาลงทุนเลยหรือเปิดร้านเลยแบบครั้งแรกแต่เขาทำโดยการ test ก่อนโดยเขาก็จะทำแบบเดิมเหมือนกับตอนที่เขาทำร้านอาหารเช่นถ้าเขามีไอเดียเช่นจะทำบริการฉีดปลวกในย่านนั้นหลังจากที่เขาแบบรู้ว่ามี contact จากบริษัทเนี่ยว่าเฮ้ยจะใช้เจ้าไหนเขาก็จะไปทดลองแจกใบปลิวเลย โดยที่ยังไม่เปิดร้าน แล้วเขาก็จะได้รู้คำตอบภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ไม่กี่เดือน ว่าควรลงทุนเปิดกิจการนั้นไหม เขาทำแบบนี้เสมอนะครับ จนช่วงหลังมีออนไลน์มาเขาก็ยังทำในขณะที่คนรอบตัวหลายคนไปรับไปผลิตไปหิ้วของจำนวนมาก แล้วก็คิดเองว่าน่าจะขายได้เราก็ต้องมาคิดว่าเฮ้ยจะขายมันยังไง เราจะโละออกไปยังไงในตอนหลัง แต่เพื่อนผมคนนี้เลือกที่จะเอาของสักชิ้นที่มัน work แล้วก็มาทำการ test ตลาด มาถ่ายรูปทำคลิป แล้วก็ทดลองยิง ad ออกไปก่อน แล้วก็เช็คกระแสตอบรับว่าควรจะทำหรือไม่ทำนะครับนี่เป็น key นะนี่เป็น key เลยนะ เรื่องนี้มันเปลี่ยน mindset ในการทำธุรกิจของเขาแล้วก็มันเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลย และเรื่องนี้ทุกครั้งเนี่ยเมื่อผมเล่ามันออกไป มันก็ได้ไปเปลี่ยนชีวิตใครอีกหลายคนตามมานะครับในตลอด 5-6 ปีที่ผ่านมา เรื่องราวในวันนี้นะครับสรุปได้ว่าข้อ 1 เราต้องทิ้งความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับธุรกิจออกไปก่อน พี่น้องในคลาส Online Take Over นะครับหรือว่าใน One Year Club หลายคนติดปัญหาตรงนี้เลย ว่าจะเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยต้องมีเงินก้อนใหญ่ก่อนเท่านั้นถึงจะทำได้ ซึ่งจริง ๆ แล้วถ้าคุณได้ฟังเรื่องราวตั้งแต่ตอนแรกมาเนี่ยมาถึงตอนนี้คุณจะเห็นได้ทันทีว่าเราไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนใหญ่เลย ถึงจะเริ่มต้นทำธุรกิจได้ ข้อ2นะครับถ้าคุณมีไอเดียที่ดี แต่มันต้องใช้เงินเยอะ ให้คุณลองคิดให้ดีอีกสักรอบก่อนว่า มันต้องใช้เยอะขนาดนั้นจริงๆไหม นะครับหรือคิดไปเองนะครับลองเอาเรื่องในวันนี้ไปทาบดู ข้อ3นะครับถ้าคุณไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง การทำ product ออกมาก่อน หรือเปิดร้านมาก่อน แล้วก็ค่อยมาหวังให้ขายได้ เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเว้นแต่ว่าคุณจะมีเงินถลุงเล่นได้ ข้อ 4จำไว้ว่า skill ในการทำธุรกิจที่สำคัญเลยนะครับคือการทำการตลาดให้สินค้าคุณ ข้อ 5 นะครับ ถ้าคุณเข้าใจการตลาดนะครับ แล้วก็ทำการตลาดเป็น คุณจะสามารถ test ไอเดีย จนพอจะแน่ใจได้ว่ามัน work หรือไม่ work ก่อนที่จะลงเงินจริง ๆ ได้อ่ะแถมมีข้อแล้วกันข้อ 6 ต่อให้คุณไม่มีเงินเลยนะครับ เหมือนเพื่อนผมในตอนแรกอะแต่ถ้าคุณ test ตลาดแล้วนะ จนเห็นแล้วว่ามีคนรอสินค้าของคุณ คนที่เขามีเงินน่ะเขาก็พร้อมที่จะลงทุนกับคุณ คนส่วนใหญ่ชอบไปขอทุนก่อน แต่ไม่เคยโชว์ให้เห็นเลยว่าเนี่ยเจ้าของเงินเนี่ยเขาจะมั่นใจว่าแบบเฮ้ยคุณจะไปทำธุรกิจจนที่ได้เงินคืนถูกไหมส่วนใหญ่ก็จะขอแล้วก็เขียนเขียนเขียนแล้วก็บอกนโยบายแบบที่เพื่อนผมทำตอนนั้นน่ะแต่มันไม่ได้ทำภาพไอ้ตรงนี้ให้เห็นว่าเฮ้ยกูทำการตลาด test ให้ดูแล้วนะเว้ยว่าเฮ้ยมันมีกระแสมันอย่างเงี้ยซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะอยากจะบอกอะไรให้รู้ไหมคนที่มีเงินเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของเงินเนี่ยเขาอยากจะลงทุนจะตายเขาก็อยากทำให้เงินของเขางอกเงยทั้งนั้นแหละ แต่เขาก็ต้องดูว่ามันเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นคนที่ไปขอก็ต้องทำแบบถูกวิธีนะครับเรื่องราวในวันนี้มันจะทำให้คุณสามารถไปทำสิ่งนั้นได้เนี่ยแล้วด้วยไอเดียที่ผมแชร์ไปในวันนี้มีพี่น้อง One Year Club นะครับและพี่น้องใน Online Takeover หลายคน แล้วก็เพื่อนๆรอบตัวผมหลายคนเนี่ยสามารถสร้างธุรกิจเงินล้านนะครับหรือว่ามีนายหน้าค่านายหน้าหลักล้านนะครับหรือว่าธุรกิจเป็น 10 ล้านได้ โดยที่เขาไม่ได้มีเงินเยอะในตอนแรกหรือว่ารวยมาก่อน ก็หวังว่าเรื่องนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับที่ติดตาม channel ของผมทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่กำลังต่อยอดนะครับหรือว่าพี่น้องที่กำลังจะสร้างธุรกิจนะครับไม่ว่าจะทางออฟไลน์หรือออนไลน์ และเรื่องในวันนี้คือ5บวก1วิธีเริ่มต้นทำธุรกิจแบบไม่มโน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ถ้าได้ประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปดีๆในรอบต่อไป แล้วก็ถ้าคุณรักใครอยากเติบโตไปพร้อมกับเขา ก็อย่าลืมที่จะแชร์คลิปนี้ไปให้กับเขา เพื่อที่จะได้ทุ่นเวลาซึ่งกันและกัน และเติบโตไปพร้อมๆกันกับคุณครับลุยครับ